สวัสดีครับเพื่อนๆและ พี่น้องๆทุกๆท่านนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ มีใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะครับ พอดีผมก็มาสรุป2ตัวล่าง โค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็มีเด่นเน้นๆก็มีแค่3ชุดนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ พอดีก็ได้3ชุด 81 82 และ 83 ครับ พอดี เลข 8 หลุดไปนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สูตรนี้หลุดนะครับ แต่สูตรนี้ก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ งวดที่ 16 ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ผลก็ออกที่ 51 ใช่ไหมครับ ก็เข้าอยู่ที่เลข 1 นะครับ สูตรนี้นะครับ ที่มาสรุป 2 ตัวล่างให้นะครับ ก็ใช้สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับ พอดีก็สูตรนี้หลุดนะครับ 8 ไม่มานะครับ แต่ตัวนี้มานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันครับนะครับ ได้ 81 82 และ 83 นะครับ ผมก็ จะให้มาดูสูตรที่เข้าก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เขาเดินหน้าเข้ามา 16 งวดที่ผ่านมานี้นะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับเห็นไหมครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ หมายล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วงวดที่ 17 นี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ จะได้เด่นตัวไหนกัน งวดที่ผ่านมาได้ 1 2 3 นะครับ ก็ผลก็ออกที่ 51 ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดที่ 17 นี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 1 นะครับ เลข 1 มาเป็นหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ ไม่ปักหลักนะครับ มาได้ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ เวลาผมมาประกบคู่ให้ส่วนมากจะหลุดนะครับ ก็จะหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ หรือว่าดวงโชคไม่เข้าข้างผม นะครับ หาวิธีทำยังไงก็ไม่เข้าไม่ตรงกับ กองฉลากที่เขาออกมาเลยนะครับ ส่วนมากก็จะมาสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็หลุด มันไม่รู้เป็นยังไง ก็พยายามเต็มที่นะครับ พยายามเต็มที่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามช่องนี้ก็อยากให้มีโชค มีดวงพร้อมกันนะครับ แต่ผมก็ยังทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าสูตรนี้สถิติเขาก็เริ่มเข้ามา ตั้งแต่งวดแรกนะครับ ดูสถิติเขาก่อนนะครับสถิติเขางวดแรกก็ตามสูตรก็ได้901นะครับผลก็ออกอยู่ที่31นะครับ เลข1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับและถัดมาได้789นะครับผลก็ออกอยู่ที่89งวดนี้มา2ตัวก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่2นะครับและถัดมาก็ได้901ผล2ตัวก็ออกอยู่ที่21ภายในงวดนี้นะครับก็เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ ถัดมาก็ได้4 5 6นะครับผล2ตัวก็ออกอยู่ที่46นะครับ งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่4นะครับ และถัดมาก็ได้2 3 4ผลก็ออกอยู่ที่28นะครับเลข2ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5นะครับ ถัดมาก็ได้8 9 0ผลก็ออกอยู่ที่94เลข9ก็ติดอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ถัดมาได้2 3 4ผลก็ออกที่37เลข3ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่7นะครับถัดมาก็ได้4 5 6นะครับ4 5 6ผลก็ออกอยู่ที่59นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเลข5มาเข้าอยู่ที่หลัก10ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่8แล้วก็ถัดมาได้901ผลก็ออกอยู่ที่00นะครับงวดนี้มาเบิ้ลนะครับท่านผู้ชมมาเบิ้ลนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่9นะครับ งวดที่10ก็ได้2 3 4ผลก็ออกอยู่ที่32งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ ภายในสูตรนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่10นะครับ ถัดมาก็ได้890ผลก็ออกอยู่ที่38นะครับ เลข8ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับถัดมาได้012ผลก็ออกอยู่ที่61นะครับเลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่12นะครับถัดมาได้1 2 3นะครับผลก็ออกที่21นะครับ งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ผลก็ออกที่21ก็ผ่านเป็นงวดที่13นะครับ และถัดมาก็ได้1 2 3เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยผลก็ออกที่51นะครับ เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับถัดมาได้1 2 3ผลก็ออกที่2 3งวดนี้ก็มา2ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่15นะครับ ถัดมานี้นะครับ ถัดมานี้งวดวันที่อะไรนะครับ1กพ68ที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้1 2 3ผลก็ออกอยู่ที่51ใช่ไหมครับเลข1ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่16นะครับ แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนกันท่านผู้ชม แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่า สูตรนี้ จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ3ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นบางงวดก็มา2ตัวนะครับสูตรนี้นะครับ เป็นบางงวดก็มา2ตัวนะครับ มาลุ้นเลยครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มาลุ้นเลย16งวดยังไม่หลุดเลยนะครับเห็นไหมครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ16งวดนะครับ 3ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับอย่างมากก็มา2ตัวนะครับ งวดที่17นี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับท่านผู้ชมหรือพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับมาลุ้นเลยครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ3ตัว6ตัวรางวัลที่1ก็คือ5 5 8 7 0แล้วก็0นะครับ แล้วก็2ตัวล่างรางวัลก็ออกอยู่ที่51นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างแล้วก็ใช้หลักแสนนะครับหลักแสน ของรางวัลที่1นะครับ ครับ หลักแสนบวกกัน1ครั้งนะครับ หลัก10ล่างนะครับหน่วยล่างนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ ถ้าได้เลข2ตัวก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ก็นับเรียงตัวกันไปเลยนะครับ มาลุ้นพร้อมกันเลยครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ5บวก5ได้10นะครับ10บวก1ก็ได้11นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมานะครับ มาเป็นตัวเด่นนะครับถ้าบวกได้เลข2ตัวนะครับมาทวนอีกทีนะครับ5บวก5ได้10 10บวก1ก็ได้11 11บวก8คงที่ก็ได้19นะครับ ลงท้ายด้วยเลข9นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเลข9นะครับ9 0แล้วก็1นะครับ ให้นับเรียงตัวไปเลยนะครับบวกทีละแต้มนะครับ9 0 1นะครับ วันนี้ก็ได้เด่น901นะครับที่ผ่านมาก็มาเข้าเลข1นะครับ ผลก็มาออกอยู่ที่51นะครับวันนี้ก็จะได้901นะครับจะมาตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ9แล้วก็0แล้วก็1นะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับ ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ขอโทษนะครับ ก็ได้เด่นนะครับ901งวดนี้นะครับเห็นครับ เด่น901นะครับ วันที่ผ่านมาก็ได้1 2 3นะครับผลก็ออกที่51วันนี้ได้901จะมาตัวไหนกันนะครับจะมาตัวไหนกันนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ยังไม่ได้กด ติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้เป็นผู้โชคดี ต่อไปนะครับถูกแล้วก็ขอให้ถูกอีกนะครับ ถูกแล้วก็ขอให้ถูกอีกรางวัลนะครับ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็ลองเอาไปติดดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆและพี่ๆน้องไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ